สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับรีวิวบอร์ด พี เอ สี่ร้อย นะครับ รุ่นสเตอริโอนะครับ พี เอ สี่ร้อย V สอง นะครับ จาก G-Tech Power นะครับ นี่เลยนะครับ รุ่นนี้ต่อใช้งานง่ายมากนะครับ ต่อหม้อแปลงใช้งานได้เลยนะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็ต่อไฟหม้อแปลงเข้าเลยนะครับ เอ ซี เอ ซี แล้วก็กาวนะครับ กาวลำโพงต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ output ลำโพงนะครับ แล้วก็ต่อไฟย่อยนะครับ เพื่อจะไปเลี้ยงรีเลย์ป้องกันลำโพงด้วยนะครับ สิบสอง โวลต์หรือ สิบแปด โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วก็จ่ายสัญญาณเข้านะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ตัวนี้รับไฟได้ไม่เกิน บวกลบ หกสิบ โวลต์นะครับ หรือไฟหม้อแปลงไม่เกิน สี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ขับ สิบห้า นิ้วหรือ สิบสอง นิ้วได้ข้างละ สอง ดอกนะครับ เจ็บแจ่มไปเลยนะครับ สเปคการใช้งานประมาณนี้ครับ ส่วนราคานะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท โอเค เดี๋ยวพามาฟังเสียงกันนะครับ จัดไปครับ จัดไป อ่าเดี๋ยวลองย้าย channel ดูนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่ channel หนึ่งย้ายมา channel สอง โอเคครับ ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะกันนะครับ YouTube G-Tech Channel นะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ